NinNai Channel
ค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง
กับจะนี่นายแก้หมู
เนนาย Channel วันนี้เราจะมารีวิวไข่
ไข่เซอร์ไพรส์นะคะนี่นะคะ
โอเค
อันนี้ของพี่สุนัยนี่ของพี่นินนินอ้าวเดี๋ยวแกะกันเลย
นี่ดูหน้าสนุกมาก นี่
ตอนนี้เจ้านายแกะไม่ได้ มันยังแกะไม่ได้
อุ้ยพี่นินแกะขนมกระเด็นเลย
แต่อีเจ้านายแกะ
เอาละข้างขนมไข่เซอร์ไพรส์อ่ะ
ตอนนี้เจ้านายแกะไม่ได้
อีกข้างหนึ่งพี่นินแกะให้พี่นินลุ้นของพี่นินก่อน
มีสองชั้น
เอาแกะเลยแกะของเล่นเลยอีกข้างหนึ่งมันจะต้องเป็นของเล่น
คุณออนรู้ไหม คุณออนรู้ไหมว่าอีนายตั้งใจอะไร นี่นะ
โอ้ได้อะไรนะ <laughs>
อะไรวะ
ได้เป็นแก้วน้ำชา
แก้วนะ
คุณออนนี้เจ้านายแกะได้
อันนี้
ต่อไปของพี่เจ้านาย
ทุกคนรู้ไหมการให้กินที่อร่อยคือ
การกินให้
ให้
เฮ้ยพี่เจ้านายได้อัน
อร่อยไม่ใช่การกิน
อร่อย
นี้
ทุกคนนี่ถ้าจะ
<laughs> คืออะไรอ่ะ
กินในกลมๆอันนี้เราต้องใช้มือแต่ถ้าจะกินครีมต้องใช้ช้อน
กินไปเละ คุณออนรู้ไหมว่า
พี่นายได้เป็น อันนี้เป็นตัวต่อ แล้วก็ได้ช้อนมา
แต่อีเจ้านายยังไม่เจอจอนการที่เจ้านายยัดเอาไปในป่าเลย
หรอ พี่นินแกะให้น้องหน่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีเจ้านายมีการจับ นี่
อร่อย <laughs> คำเดียวหมด
ระวังติดคอระวังติดคอเพราะว่าขนมมันชิ้นเล็ก
หมดแล้ว
จะติดคอ พี่นายกินคำเดียวหมดเลยเหลือแค่นี้
หมดแล้ว
<laughs> อย่ากินต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดคอมันเป็นแบบของชิ้นเล็กๆหลุดลงไปคอในคอ
นี่พี่นินทำเป็นไอติมเลย
สวัสดี
ได้
ทุกคนไอติม
ครับ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊ดโอจากตัวต้นแกงหละตืดตืดตืด
อย่าลืมกดติดตามอย่าลืม
ยังเคี้ยวไม่หมดเลยพี่นิน
กด subscribe กดติดตามช่องง่ายๆทางเราได้ใน YouTube เลยบ๊ายบาย